อ่ะทีนี้ข้อที่สอง The sad expression on her face dot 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 clearly that she dot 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 with the result of the exam. อ่ะเขาให้ verb show กับ verb disappoint มา ก็คือมันจะแปลว่ายังไง The sad expression expression คำนี้อ่าหมายความว่ายังไง คือการแสดงใช่ไหม ไม่ใช่การแสดงการไม่ใช่การแสดงแบบ acting นะ คือการแสดงอารมณ์อ่าแสดงอารมณ์ สีหน้าท่าทางอ่าหรือการอะไร เขาเรียกภาษาไทยที่เรียกว่าการแสดงให้เห็นถึงว่าเรามีอารมณ์ยังไง ความคิดอ่านอกจากแสดงอารมณ์ได้แล้ว เรายังสามารถแสดงความคิดได้ด้วยต่อการ express ออกมา ทีนี้ the sad expression ก็คืออะไร อารมณ์ sad อ่าอารมณ์ sad อารมณ์เศร้าที่อยู่บนใบหน้าของเธอนั้นอ่าก็คือเขามีใบหน้าบนหน้าของเธอเนี่ยของหล่อนได้มีความเศร้าที่แสดงออกมาอย่างเห็นได้ชัดเลย ได้อะไร ได้ show ได้แสดง clearly อย่างชัดเจนว่า that ว่าว่าอะไรล่ะ ว่า she disappoint with the result of the exam ว่าหล่อนนั้นได้ทำไม disappoint ผิดหวังกับผลใช่ไหม result คือผลลัพธ์อ่าผลลัพธ์ของการสอบนั่นเองอ่าการสอบ ทีนี้เราจะรู้ยังไงเราควรจะตอบข้อไหนอ่ะเรามาดูกัน คือว่าประโยคนี้ที่เขาบอกว่าอารมณ์บนใบหน้าของหล่อนนั้นได้แสดงให้เห็นถึงว่าหล่อนนั้นผิดหวังกับผลสอบ ทีนี้ ตรงข้างหน้าเนี่ยเราสามารถใช้ tense อะไรก็ได้ เพราะมันไม่ได้ระบุเวลาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นในช่องแรกเนี่ยเราจะไม่สามารถเดา tense ระบุ tense อย่างชัดเจนได้ ทีนี้เราก็ต้องมาดูข้างหลัง เรามาดูข้างหลังคำว่า disappoint เนี่ย disappoint ตัวนี้อ่า disappoint ตัวนี้เนี่ยปกติเป็นใช่ไหมเป็น verb เป็น verb มันจะแปลว่าอะไร ถ้าเป็น verb disappoint แปลว่าทำให้ผิดหวังทำให้ผิดหวัง แล้วทีนี้ disappoint เนี่ยมันเป็น special verb ที่สามารถเติม ed ลงท้ายหรือ ing ลงท้ายเพื่อให้ความหมายที่เปลี่ยนไป แล้วทำหน้าที่เป็น adjective ได้ใช่ไหมอ่าถ้าเราบวก disappoint บวก ed เข้าไป บวก ed ก็จะได้ความว่าอะไร รู้สึกผิดหวัง ใช่ไหมรู้สึกผิดหวัง แต่ถ้าเราบวก ing ลงท้ายเข้าไป เราก็จะได้แปลว่าอะไร น่าผิดหวัง ทีนี้เนี่ย เราได้มาข้างหลังละ อ่ะ Disappoint เนี่ยทำให้ผิดหวัง disappointed รู้สึกผิดหวัง disappointing น่าผิดหวัง เราจะใช้อะไรดี ใช่ไหม แล้วก็มาดู choice ก่อน สิ่งที่เราจะสามารถตอบได้ เราดูก่อนตรงนี้ถ้าเราใช้ shows ข้อนี้แล้วข้างหลังเป็น disappointed โอเค ได้เหรอ เพราะว่ามันจะแปลว่ายังไง มันหล่อนเนี่ยทำอะไรให้ผิดหวังทำให้ใครผิดหวังไม่ได้นะข้อสอบผิดหวังได้หรือเปล่า ไม่ใช่ผลสอบผิดหวังไม่ได้นะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรจะสามารถตอบได้ให้เป็นภาษามนุษย์ ก็คือว่าหล่อนรู้สึกผิดหวังกับผลสอบนะรู้สึกผิดหวังนะกับผลสอบข้อไหนล่ะ ที่ใช้เติม ed แล้วก็ต้องทำหน้าที่เป็น adjective โดยมี มี verb to be นำหน้า ก็คือข้อที่ สาม นั่นเอง เห็นไหม verb to be แล้วก็ disappoint เติม ed disappointed รู้สึกผิดหวังนะโอเค